ครับ ตอนนี้รถถังได้ลงเวทีแล้วครับอ่ามีคู่ต่อสู้แล้วครับ ใหญ่กว่าเยอะครับ รถบรรทุกครับ วันนี้รถบรรทุกเจอรถถังนะครับ
น้ำเมียมาครับมันออกมาไหมไงตึ้มเพชรตัวมันกลัวกลัวมันเนี่ย
เอาแล้วครับ เอาแล้วครับ ไปแล้วครับ รถถังมาแล้วรถอ่ารถบรรทุกว่าไงบรรทุกลมอีลุ่มอยู่
เอาเลยตั้งนอกเอา
อ้าวรถบรรทุกดมอีลุ่มอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถถังหน่อยมันต้องมันปุ่งหาติดติ้งหาเนาะ
จอดโซจอดโซเอาเร็วมันก็หากองโจรเดี๋ยวโจรไม่อ้วกเลย
เอาแล้วครับ ครับ
ตัวนักการนี้เนาะ
อ่า อันนี้อันนี้เจ้าของคู่ต่อสู้นะครับ อันนี้อันนี้ผู้แทนรถถังครับ ผู้แทนรถถังโอ้โหเป็นปรมาจารย์นะครับ <laughs> ปรมาจารย์กวางนะครับ
โอ้
จนที่นี่ไหนเป็นกวางอย่างเป็นกวาง
อืม
แบบเข้าอ่ะตระกูลแมงปีกแข็งอ่ะ
อ้าวพร้อมยังครับ
กวาง
อีกแป๊บเดียวครับ ให้กวางมันวอร์มแบบนักมวยครับผม
อืมเอาวอร์มก่อนนะครับวอร์มแบบนักมวยฮะฮะ
ครับต้องวอร์มแบบนักมวยอุ่นอบอุ่นร่างกายก่อนครับ
ครับ พี่พี่เลี้ยงบอกวอร์มเหมือนนักมวยครับโอ้ร่างกายครับอ่า
อบอุ่นร่างกายก่อน
เอาตั้ง
นี่มันดินพื้นมือดิมา มา มาเลย
เอาลุยเอาแล้วครับเอาแล้วครับลุยแล้วครับ
เฮ้ย เอาเลย
รถถังลุยแล้วครับรถถังลุยแล้วครับรถถังลุยแล้วครับ เอาละครับรถถัง
ไปแล้ว ไปแล้ว
เอาเอา
ไปแล้ว ไปแล้ว
เอาแล้วครับรถถังครับโอ้ยเฮ้ยโอ้ยครับไม้เดียวครับ
เฮ้ยเหมือนกันลูก
ไม้เดียว
เออ วางตัวนั้นเก่งมากเลย
เอาอีกอีกรอบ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 
สอง
อีกรอบอีกรอบ
คุณต่อสอง
เอาละโอ้ยไม่สู้เลย
อ่าอีกรอบครับอีกรอบอีกรอบเอาไม่สู้แล้วครับ
สู้แล้วครับ
ไม่สู้ครับทีเดียวครับเอายังสู้ยังสู้เอา
ยังไม่ได้โชว์สักคำ เอาไหมสู้ไหมเอาไหม
เอาสู้เอาอีกทีหนึง
โดนโชว์ครับ เอาไหม
เอา
เมื่อกี้มันเอ้อ
โอ เมื่อกี้มันสแมังครับสแมังครับเอาไปไหนแล้วไปไหนแล้วเออเอาเอาเอาโอ้
เออ
ยครับ
เตะสอง
เอารถถังโชว์ครับรถถัง
ว่าโจนโชว์มา
บอกแล้ว
ใส่อยู่เว้ยโอ้นั่นลูกมันใส่อะโอ้แล้วเออว่าโจนโชว์มาใส่อยู่เนี่ย
ถ้ามันมีแต่สกรรมไม่จะให้หู้ไป
เออแน่ๆมันเปรียบสักคำแม่
รอบเอาอีกรอบอีกรอบเอออีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ
สามรอบนะครับสามรอบสามรอบ
ได้สามรอบครับ
สามรอบครับ
ให้มันโชว์มันนี่นี่เหมือนกันมันกล้าไปแล้วเนอะนี่นะกินกันไปแล้วเนอะอ่ะมา
อ้าว
จะได้กัน
เดี๋ยวโจรนี่เปิดทายเลย
ลุย ลุยครับลุยลุยลุยรถถังลุยแล้ว
เอาไป
เอา
เอาไป
เอาลองดูเอกแล้วโอ้ย
เออเอาไปเอาไป
โอ้ย
เอออันนั้นมันกั้นกันละนี่เปิดโจรโจรโชว์ไหนโอ้ย
โอ้ ย
โจรโชว์เปิดไหน้
โอ สุดสุดรถถังครับ side headlock ตีลังกากลับหลังหนึ่งรอบครับ
กล้าแล้วเหรอเขียนอะไรบ้างละนี่เปิดมันดึง
อืมอ่าไม่สู้แล้วครับหมดเซลครับ ก็จบแล้วครับ
จบแล้วครับจบเกมแล้ว
ก็คือว่ารถถังชนะครับ
จบเกมแล้ว
ครับครับรถถังชนะ.